สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพูด เกี่ยวกับหัวข้อ หาสามีฝรั่งนะคะ เพราะว่า มีคนให้หาสามีฝรั่งให้ อันนี้ขออนุญาตเอาเรื่องนี้มาพูดนะ เพราะว่าหลายคนอยากมีสามีฝรั่งนะ เพราะว่าบางคนคิดว่า ฝรั่งดีกว่า บางคนคิดว่าฝรั่งรวยกว่า มีฐานะกว่าอะไรอย่างเงี้ย ที่จริงนะ ฝรั่งก็ รวยมีไหม ก็คงจะมีก็มีนะ ก็มีแต่ว่ามันน้อยอะค่ะ ส่วนมากฝรั่งจะมีชีวิตเหมือนกันนะ เท่าเทียมกันนะ ไม่ค่อยมีคนรวยๆมากๆอะไรเงี้ย นอกจากมีธุรกิจส่วนตัวอะไรเงี้ยอาจจะรวยอะไรเงี้ย ถ้าฝรั่งทำงาน มันถามว่าเงินเดือนได้เยอะไหมเยอะจริง เดือนบางบ้าน ได้200,000กว่าต่อเดือนนะคะ รายได้นะ แต่ว่าอย่าลืมว่าค่าครองชีพที่เมืองนอกมันแพงนะคะ มันแพงนะ ถ้าถามว่าหาผัวฝรั่งจะไปหาที่ไหน บางทีมันไม่จำเป็นต้องหาผัวฝรั่งที่เมืองนอก มันไม่จำเป็นต้องมาหาผัวฝรั่ง เฉพาะเจาะจงเฉพาะต้องอยู่ต่างประเทศเท่านั้น หาผัวฝรั่งหาได้ที่เมืองไทยนะ ที่ไหนก็มีดีและไม่ดีเหมือนกันนะ ฝรั่งเมืองไทยที่อยู่เมืองไทยอาจจะมีดีเหมือนกันก็ได้ เพราะว่าเขา เข้าใจชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยมากกว่า แต่ฝรั่งเมืองนอกเขาก็จะมีดีในแบบของเขาอะไรเงี้ย มีทั้งดีและไม่ดี ฝรั่งเมืองนอกและเมืองไทยมีทั้งดีและไม่ดีนะ อยู่ที่วาสนา อยู่ที่เราจะได้มาได้เจอแบบไหนนะคะ กำลังพับผ้า ลก ที่นอนเขาไม่ให้แตะ ลูกสาว หันข้างในรกเลย นั่นแหละ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องมาหาผัวฝรั่งที่เมืองนอกนะคะ ที่เมืองไทยก็มีนะ ไปอยากได้จะไดอยากได้สามีฝรั่งมากๆ ไปหาเลยจ้ะ ที่เมืองท่องเที่ยวเยอะแยะค่ะ ทุกที่ในเมืองไทยมีเมืองท่องเที่ยวเยอะแยะ ที่ฝรั่งไปเที่ยวกันนะคะ แต่ว่าดวงจะคนจะเจอ ฝรั่งดีนี่มันหายาก หาผัวฝรั่งหาได้ง่าย ๆ ไม่ยากค่ะ แต่หาคนดีมันหายากเหมือนกัน ก็เหมือนคนไทยนั่นแหละหาดี บางทีก็หายากเหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่าไปคิดว่าฝรั่งรวยกว่าคนไทยนะ ทุกคนเขาก็ต้องทำงานนะ ฝรั่งไม่ใช่ตู้ ATM นะคะ ทุกคนต้องทำงาน แล้วยิ่งเรา มองหาเรื่องเงินนะ มองหาว่าฝรั่งจะมาช่วย support โน่นนี่นั่น มันค่อนข้างยากนะคะ เพราะเขาต้องทำงาน เขาก็จะมองว่าทำไมคุณไม่ทำงาน ถ้าคุณอยากได้เงินเขาทำไมคุณไม่ทำงานอะไรเงี้ย เขาจะมองเรื่องนี้นะคะ แต่ถ้าใครโชคดีได้ฝรั่งรวยและ ใจดีและเปย์สายเปย์อะไรอย่างนี้ก็ดีใจด้วยนะ แต่เปอร์เซ็นต์มันมีน้อยนะที่จะเป็นฝรั่งสายเปย์จริงๆมันมีน้อยมากนะ แล้วก็ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะได้ฝรั่งสายเปย์มาแต่คุณก็คิดวันข้างหน้า บางทีวันนี้เขาดีเขาจ่ายเขาเปย์ แต่วันข้างหน้าเขาอาจจะไม่เปย์หรือว่าเขาอาจจะไปเจอคนใหม่หรือว่าเขาไม่เปย์แล้วเขาไม่อยากเปย์แล้วอะไรเงี้ย แล้วเราอยากได้ของเขาเราไปถามเขาบางทีเขาอาจจะไม่ให้แล้วเขาก็จะว่าด้วยอะไรเงี้ยว่าทำไมไม่ทำงานอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะดูถูกว่าไม่มีปัญญาหาเงินเองอะไรประมาณนี้มันก็ไม่ทุกคนนะอันนี้พูดถึงบางคนนะบางคนอาจจะเจอแบบนี้มันก็ นะเขาก็จะมองว่าเราไม่ทำงานจ้องจะเกาะเขาอะไรประมาณนี้แล้ววันหนึ่งวันนี้กำลังวันนี้เรารัก วันนี้เขารักเราเรารักเขาวันนี้เขารักเรามากแต่วันต่อไปเขาไม่รักเราแล้วเขาไม่ให้ไม่เปย์แล้วอะไรเงี้ย แล้วบางทีอาจจะมาลื้อฟื้นนะคะมาลื้อฟื้นว่า ไม่เห็นทำอะไรเลย มาอยู่ก็ไม่ทำงานอะไรเงี้ยใช้แต่เงินของเขาอะไรโน่นนี่นั่นนะ มันจะมีประเภท ลำเลิกบุญคุณอะไรเงี้ยฝรั่งอ่ะบางคนนะ มันอาจจะไม่ได้โชคร้ายทุกคนเราก็ จินตนาการว่าคงถึงความเป็นไปได้นะว่ามันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ย ฉะนั้นนะเราว่านะ การจะหาผัวฝรั่งหรือหาสามีหาคนไทยหาฝรั่งเราว่า มันไม่ได้หามันแบบว่าจะหาคนรวยๆเป็ดสปอร์ตมาเปย์มันยากจริงๆนะ ฉะนั้น เราเองอ่ะควรจะเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองก่อนนะคะ เพิ่มคุณค่าให้ตัวเองก่อนจากเราประสบการณ์ตรงนะ เวลาเรามีงานเรามีเงิน มีแต่คนเข้าหานะคะ ไม่ต้องไปหาฝรั่งนะฝรั่งรู้ว่ามีงานมีเงินเข้าหาเองเลยนะคะ มีแต่คนลุมนะเวลาเรามีเงินเรารวยมีแต่คนเข้าหาพูดง่ายๆฉะนั้นเราต้องสร้างความ มั่งคั่งให้กับตัวเองก่อนแล้วเรื่องนั้นมันจะมาเอง เรื่องคนเข้าหามันจะมาเองแล้วจะมาแบบให้เลือกเยอะเลยจะเลือกไม่ถูกค่ะนะ ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปมองหาฝรั่งเพื่อมาเปย์หรอกแต่ถ้าได้ก็ดีถ้าได้ก็ดีเอาจริงๆนะถ้าได้ก็ดีไม่ต้องทำงานมีคนไปมาเปย์ให้แต่ว่าโอกาสมันมีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคุณต้องคิดถึงความเป็นไปได้คิดถึงว่าวันหนึ่งถ้าเขาเลิกรักเราเขายังจะเปย์อยู่ไหมเขาจะมาลำเลิกบุญคุณที่เขาเปย์ไปแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเขาจะมาดูถูกเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยว่าไม่ทำงานมาเกาะเขากินตลอดอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครได้ดีได้ดีมากๆก็ดีใจด้วยนะ ได้ดีโชคดีคุณโชคดีมากนะ <laughs> นี่แหละอยากจะพูดให้ฟังว่าอย่ามองว่าฝรั่งรวยกว่าคนไทย บางทีคนไทยจะรวยกว่าฝรั่งอีก เพียงแต่ว่าค่าเงินเขามันแพงค่าเงินบ้านเขามันแพงค่ะนะ ค่าเงินเข้าบ้านเขามันแพงเวลาเมืองมาเมืองไทยเขาใช้จ่ายได้สบาย นะเหลือเก็บด้วยแต่ว่าเวลาอยู่บ้านเขา มันไม่พอบางทีมันไม่พอนะคะเพราะว่าค่าครองชีพแพงมากที่เมืองนอกอะเฉพาะที่แคนาดานี่ก็แพงแล้วอะ เสียงแหบไปหน่อยนะ นั่นแหละอยากจะบอกว่าอย่ามองว่าฝรั่งเป็นตัวเงินตัวทองอย่ามองว่าเขาเป็นตู้ ATM นะคะ ฝรั่งเขาก็ต้องทำงานนะคะเราเองก็คิดว่าเราก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเราก็ควรสร้างคุณค่าให้กับตัวเองหาความมั่งคั่งให้กับตัวเองก่อนนะแล้วเรื่องผู้ชายเนี่ยไม่ว่าคนไทยหรือต่างชาติ เขาจะเข้ามาเองถ้าเขามีสมองนะคะ คือมันก็ไม่อยากใครมันก็ไม่อยากให้เราไปเกาะมันหรอกนะ บางทีคนเราเขาก็ไม่อยากให้เราไปเกาะเขาหรอก นะนอกจากว่าคุณโชคดีได้เจอคนรวยคนใจดีจริงๆอันนี้พูด อยากพูดให้ฟังนะสำหรับ คนอยากหาสายฝอนะต้องคิดไว้บ้างอย่าไปหวังน้ำดอกน้ำบ่อหน้าเราต้องสร้างให้ตัวเองก่อนนะ อย่าไปหวังความลมๆแล้งๆที่น้ำบ่อหน้านะ แต่ได้ก็ดี <laughs> ได้ก็ดีมองไม่ได้บอกว่าเป็นไม่ได้บอกว่าปิดประตูห้ามมองแบบนั้นแต่ว่าให้ใจกว้างๆคิดกว้างๆนะคะ ว่าฝรั่งก็คนต้องทำงานเหมือนกันนะ นั่นแหละอยากพูดแค่นี้แหละว่า ฝรั่ง หาง่ายไม่ยากหรอกแต่หาดีหารวยๆมันยากอยู่นะแล้วก็หายิ่งยากกว่าที่มันจะมาที่เขาจะมาเปย์อะไรเงี้ยมาสายเปย์อะไรเงี้ย มันยากเหมือนกันนะ เขาจะมองว่าเราไม่รักเขาจริงมองเขาแค่เงินทองอะไรนู่นนี่นั่น แต่ถ้าได้เปย์ก็ดี <laughs> ได้สายเปย์ก็ดีสบายไง แต่ระวังวันหนึ่งเขาอาจจะ หมดรักเลิกรักแล้วก็ไม่เปย์แล้วก็มาลื้อฟื้น <laughs> มาลื้อฟื้นขอเงินที่เปย์ไปคืน <laughs> สวย นั่นแหละ นะ ฝรั่งก็คนเราก็คนนะคะควรจะสร้างคุณค่ากับตัวเองนะคะไม่ใช่ว่า จ้องแต่หาอย่างเดียวหาได้แต่ว่า หาดีค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะหาดี ก็ดีเยอะแต่ว่าบางทีไม่เปย์ <laughs> ดีแต่ไม่เปย์อะไรเงี้ย <laughs> นั่นแหละ นะ ดีแต่ไม่เปย์ ไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ